สวัสดีค่ะ ช่องน้องปาลินนะคะ วันนี้มาที่บางแสน ก็จะลองมากินโดนัทเจ้าดังในต๊อกต๊อกนะคะ ใช่ค่ะ นี่คือร้าน penloondonut นะคะ ตอนนี้น้องปันปันก็ปิดเทอมแล้ว ตามมาทำงานด้วยทุกที่เลย และก็มีความอยากรู้อยากเห็น ว่าโดนัทเขาทอดกันยังไง ทำกันยังไง ที่ร้านก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อตลอดเลยนะ เรารออยู่ประมาณ 40 นาที ระหว่างรอก็ได้กลิ่นหอมตลอดเลย แล้วเป็นช่วงเวลาที่รอ 40 นาทีไวมาก มองน้องพนักงานในร้านทำไปเรื่อยๆ ก็เพลินมากเลยค่ะ ดูขั้นตอนการโรยไอซิ่งนะคะ ยิ่งเคาะแรงๆ ลูกค้ายิ่งเข้าค่ะ ได้ลองกินแล้ว แป้งของที่ร้านเขาจะนุ่มมากๆเลยนะคะ สัมผัสเนื้อโดนัทก็จะนุ่มและมีกลิ่นหอมของเนย ส่วนตัวแล้วก็จะชอบรสช็อกโกแลตที่สุดนะคะ
พี่บุญ
<laughs> พี่อะไรนะ
พี่บุญ
บูม <laughs> ไม่ใช่บุญ เปลี่ยนชื่อพี่เขาซะแล้ว พี่บูมตัวจริงน่ารักไหมน่ารักไหมคะ
เท่กว่าเยอะ
ดีใจได้เจอพี่บูมถึงขนาดเรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกเลยนะ ว่าแต่ไปรู้จักพี่บูมตอนไหนคะปันปัน น้องบูมน่ารักและตัวจริงก็สูงมากนะคะ ถามว่าน้องบูมสูงเท่าไหร่ น้องบูมตอบ 183 ครับ
พี่บูม